มา
ไปเข้า2 ชั่วโมง
มีห้องน้ำด้วยเหรออยู่ในป่า
เฮ้ยไม่ใช่ ผมไปทำธุระในป่ามาปวดขี้
เอาเมื่อกี้โอ้
ไอ้ทีนี้ ผมขี่เสร็จแล้ว
อ่า
หาใบไม้เสร็จบ่มี ก็เลย
เอา
ให้ออฟพาเดินไป2 กิโลไปเอาใบไม้มาเช็ด
ไอ้ออฟทำไมพาเดินไป2 กิโลเอ้า
มานี่มานี่เร็ว มาหาพ่อหน่อยมา ไปไหนมาลูก
คือทั้งหมดทั้งมวลมาจากไอ้ออฟเมื่อกี้มัน
พี่ออฟบอกแล้วลูกให้ตีใช่ไหม ตอบ ว่าตอบจูบปากดิ
อ่ะจูบมัน โอ้โหยอดผาปิดปากไว้
ยอดผาว่าพี่นุ๊กไปต้อยพี่ปายทำไมอ่ะ
โอ้เสียงยอดผาแตกหนุ่มหรือเปล่า
เสียงยอดผา แล้วพี่ยอดผาเลยตีพี่นุ๊กทีนึง
โอ้
ยอดผาของแท้เหรอ
เสียงยอดผาเหมือนเสียงพี่อิ๋วเลยว่ะ
พี่แก๊ปบอกให้ยอดผาตีพี่นกเหรอ ขอบคุณนะยอด
ยอดผาไม่เคยตอบเลยโอ้วันนี้ออฟกับนุ๊กก็มาด้วยสุดยอดมาก
มาตั้งแต่แรกแล้ว
เอาเหรอ
ผมขี่รถมาไง
เอา
ไปไหน
ไปไหนล่ะยอด
ไปไหน เดี๋ยวพ่อตีนะถ้าดื้อนะ ไปนั่งกับแม่ไปนั่งกับแม่เร็วๆเน่
เนี่ย
เอาเงี้ยล่ะอย่าดื้อ เข้าใจไหม
โอ้โห
อย่าผลักพ่อนะอย่าผลักพ่อเฮ้ย
ผักอะไร
ลูกผลักว่ะ
แบบผาผักเหรอ เนี่ย
อย่า เอาแล้วมาตีให้ยังดิ
จะ
อย่าตีพ่อพ่อเจ็บนะลูกมา
ผาไปหมุนไก่ต่อไป
นี่มา
เนี่ย
ขึ้นมานั่งนี้มานั่งตรงนี้มา นั่งตรงนี้มา เหมือนเราอยู่ด้วยกัน3 คนเนาะ
เดี๋ยว คนเยอะมาก
อยากขอเพลงแค่อากาศมากเลยตอนนี้
นั่งตรงนี้มา
วันนี้เราเดินทางมาสู่ชั่วโมงสุดท้ายกับพวกเรา
นั่งไหม